สบายดีพี่น้องสบายดีมื้อนี้ก็มาอัปเดตพี่น้อง ว่าสร้างประเทศยังแหน่มื้อนี้พี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้อง มาเลยพี่น้อง เริ่มก่อพี่น้องก่อห้องโถงพี่น้อง ตัวนี้เทเนาะ เทตัวนี้ เป็นเทพี่น้องตัวนี้ ที่แบบก็กระเทเลยพี่น้อง เทไหลเลย ไป ข้างนี่ก็สำเร็จแล้วพี่น้องข้างนี้ตาเบื้องทั้งข้าง แล้วก็ห้องพี่น้อง ห้องเพิ่นก็ก่อขึ้นมาเลยพี่น้อง เพียงเพียงคอเลย มานี่ก็เพิ่นก็ก่ออีกพี่น้อง มื้อนี้มีแต่ก่ออย่างเดียวแล้วมื้อนี้เนาะ ก่ออย่างเดียวมื้อนี้ แล้วก็ตั้ง ตั้งประตูเข่าทางเข่าพี่น้องสองบานคู่กันเลย ห้องนอนครับพี่น้องห้องนอนห้องนอนคนซีไล่ห้องนอนก่อนพี่น้องก่อห้องนอนก่อน โอ้ก่องามงามสื่อจึกเลย เนาะ พี่น้องงามงามงามแล้วก็ตามเพียกพี่น้อง สร้างก็อายุยังน้อยอยู่ สร้างก่อก็ ก่องามพี่น้องประเทศ ตลอดมันก็เรื่อง ไล่ห้องก่อนพี่น้อง เพิ่นสิไล่ก่อห้องก่อน ห้องนี้แล้วก็ห้องนี้ห้องนี้แล้วก็ ตัวนั้นการเทคานพี่น้องเลยแต่ต่อมาเลยเพิ่นสิก่อตำลังตัวนี้ เคาน์เตอร์คนครัวพี่น้อง เพิ่นสิไล่ตำลัง ครับเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นไวอยู่พี่น้องไว สามมื้อนี่ก่อพี่น้อง ก็ได้ซำนี้แล้ว ห้องนี้ก็เปลี่ยนแผนพี่น้องเลย ทำอิฐนะวาซิกอเลยพี่น้อง นี่เป็นห้องน้ำพี่น้องตาม ตามหอขีดนี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ แต่ทางนี้สิเป็นแบบ เป็นร่องร่องเก็บเครื่องเก็บของพี่น้องนี่เขาเขาสามารถเมียนผ้าห่มเมียนหยังก็ได้พี่น้องแบบเครื่องเครื่องเครื่องซ่าพี่น้องประเภทผ้าห่มหมอนหรือหยังเครื่องนุ่งพี่น้อง แล้วเขาเปลี่ยนพี่น้องเปลี่ยนแผน เขาสี ก่อพี่น้องก่อเอาหนึ่ง ก่อเอา บล็อกหนึ่งพี่น้อง นี่พี่น้อง ยาวนี่ พอแล้วเสร็จบัวอยู่มองนี่ เสร็จบัวพวกนี้แล้วก็ มันจะมี อันดูดอากาศพี่น้อง ออกไปทางพี่น้องเลย ดูดอากาศออกไปทางนอก เพราะว่าเฮาคำว่าก่อแต่นี่ ก่อยาวเนาะพี่น้องยาวยาวไปแบบนี้ มันสิบ่มีบอล ดูดอากาศพี่น้องเลย แต่เพิ่นว่า แก้ดูดอากาศทางในแต่บ่ได้พี่น้องมันบ่งามแบบว่าห้องวิทย์ห้องน้ำเนาะมันจะมีกลิ่นกลิ่นบ่ดีเนาะเฮาสิเอาออกข้างนอก เปลี่ยนแผนใหม่พี่น้องแล้วก็ ตัวนี้เฮาก่อขึ้นเนาะ สมมุติเฮาก่อขึ้นแล้วเฮาสิใส่บล็อกพี่น้องใส่บล็อกแก้ว ให้มันแจ้งออกอยู่อยู่อยู่นี่พี่น้อง นี่แหละห้องน้ำมันก็ประมาณนี้ รอเบิ่งต่อไปพี่น้อง เพิ่นว่าสั่งได้เฮ็ดได้เพิ่นว่าต้องมักแบบใดเพิ่นเฮ็ดได้หมดพี่น้อง ถ้าว่า อยากเฮ็ดเฮือนก็สามารถ ให้เพิ่นเฮ็ดได้พี่น้อง เพิ่นว่าผู้ใดอยากเฮ็ดเฮือนพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานก็ได้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดละเอียด มันก่อก็งามพี่น้อง เรียบคักเลย ผสมน้ำก่อน้ำพี่น้อง เป็นหมดพี่น้อง เพิ่นก็แบ่งหน้าที่กัน
สวยกัน
<laughs> ต่อยกันเนาะ
เดี๋ยวไว้
แล้วไว้ แล้วก็สิมาเฮียนนำเพิ่นพี่น้องวิธีก่อวิธีหยัง อยากอยากได้ให้มันละเอียด ที่ก่ออ่างปลานำพี่น้องเลย เหมือนกับสิลุยสิลุยขุดอ่างปลาพุ่น นี่พี่น้องเฮ็ด งามละเอียด บล็อกแก้วนี่ เอาเริ่มสั่งมาเลยบ่ บล็อกแก้ว สั่งมาเลยเนาะ เอาว่าไปถามบึกสวรรค์บ่หรือว่าจะเอาสวรรค์ราคาจะคือกันบ่ วันนี้เนาะ ว่าราคาอยู่สวรรค์
เออถ้ามัน
ทาง
น้อยอย่างนี้
โดยโดย เพิ่นก็แนะนำให้ไปหาอยู่หลายบ่อนทำหลายห้านเนาะ
เพราะว่าห้าแล้วก็สิลงแก๊สแก๊สละสามร้อยแหละ
อืม กิโลละสามร้อยเนาะ
แก๊สละสามร้อยบาท
ก็แนะนำพี่น้อง เพิ่นก็สร้างเพิ่นแนะนำ กันหนึ่งสามร้อยเนาะ ลายลายแบบใดแล้วแต่เฮาเนาะลายไงอยากได้แบบใดเนาะ
แล้วแต่
อืม
มันมีลายหน้า
อืม
แต่ก็ลายดอก
ลายดอกเนาะ หากเขาเห็นอยู่อัน อยู่สวรรค์เด่นไม่ห้านใหญ่ๆเด้ตัวอันบอนคอยปลาเผาเด้ คอยลักซี่ เครื่องเฮือนก็งามเลย อืม เขามีโปรโมชั่นให้อีกสมมุติว่าซื้อหลายกับมีคะแนนแล้วกับแลกเอาเอานะ เอาเครื่องใช้ก็ได้วะ มันเขาไปสั่งเวลาเขาสิสั่งเพดานไปยังสิไปเอาอยู่สวรรค์แหละเพิ่นว่าสองล้านแหละมาส่งฮอดเซโน อืม สร้างเป็นกา
เปเปอร์
แฮปเปอร์เนาะแบบค่ายเป็นพาพี่น้องดึงแบบดึงลงมาที่ลงมาเนาะอยากได้บัวนั่นบัวนี่ลายนั่นลายนี่ก็ได้พี่น้องแบบค่ายแบบแบบ
แล้วมันเป็นเป็นก่อเลย
เป็นก้อ
อืมถ้าเป็นก่อนะ
อืมคล้ายเป็นก้อเนาะ เปเปอร์
เป็นก่อเลย
อืม
ตัวเขาบ่ใส่ก็ได้ดอกเขาถูกเอานะ
เออโบกงามเนาะ
นี่เอาเออ
ทาสีเอาหากแต่ว่าวิธีแต่งเนาะอยากให้งามกว่านี้ก็
แต่งามมันใส่เปเปอร์
เอา ว่าเพื่ออนาคตพี่น้องบัดมาง่ายกว่านี้
แต่ว่ามัน ลอกมา
แม่น เตเต้ก็ไปซื้อหัวอาหารปลาพี่น้องตัวนี้ สูตรสูตรปลาดุกพี่น้อง เกลือปลาดุกโดยโดยเฉพาะว่ามันมีโปรตีนหลายพี่น้องตัวนี้เพิ่นว่า อาหารเม็ดน้อยสิไปเกลือพี่น้อง ปลาก็เริ่มใหญ่เลยพี่น้อง นี่พี่น้องอ่างปลาดุก เอาผักอนาตบมันใส่พี่น้อง บ่แม่น เพื่อว่ามันบ่บ่ฮ้อนแดดพี่น้องยามกลางเว็น เป็นดอกจอก เหมือนผักตบพี่น้องนี่ก็ เป็นใดพี่น้องไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สิใหญ่เลยบ่หรือเป็นจั่งใด นี่พี่น้องขึ้นมาเลย ได้ยินเสียงคนแล้วก็ขึ้นมาเลยแบบนี้ นี่พี่น้อง ยุบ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  เริ่มใหญ่เลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็เร่งอาหารพี่น้อง เพิ่นว่าว่าเลี้ยงปลาปลานี่ต้องเร่งแต่ตอนยังน้อยเลยพี่น้อง ก็ตอนใหญ่แล้วก็บ่ใหญ่พี่น้องเป็นปลากระดันหรือว่าเร่ง พยายามให้กินหลายๆตอนยังน้อย ลักษณะก็คล้ายคือคนพี่น้อง ตอนยังน้อยพยายามเร่งอาหาร ขึ้นมาเลยพี่น้อง ช่วงนี้แมงเม่าก็บ่มี เอาเกลืออาหารพี่น้อง ยุบยุบยุบพี่น้อง มาเบิ่งคือความคืบหน้าของสร้างพี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดได้ดีพี่น้องไวพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไวขนาดพี่น้องเอาพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง สบายดีพี่น้องเจอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีสบายดี